เอาแล้วฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วนะอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะผมวันนี้ก็ EP ที่ 7 แล้วนะฮะผมไปเดี๋ยวเราจะไปโลกมังกรกันตามสัญญานะครับผมไปก็อย่างแรกนะผมเราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะเอาไก่ไปเพิ่มนะเอาไปเยอะๆเลย กันหิวนะฮะเนาะเอาไปเยอะๆเลยนะครับ ผมจะพยายามพูดให้มันสนุกขึ้นกว่าเดิมนะคนดูจะได้สนใจบ้างนะกับ Minecraft นะผม ก็อย่างที่ผมบอกนะผมทำไมผมถึงยังไม่เล่น GTA Real Life เพราะว่าหนึ่งคือผมหมดมุกและผมเริ่มหมดมุก นะผมหมดจริงๆนะผมไม่งั้นกูทำไปแล้วแหละเนาะ ก็เลยแบบเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่น Minecraft นะผมก็เลยแบบเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางมุ่งสู่โลกมังกรก็ไม่รู้ว่าจะเอาชนะมันได้หรือเปล่าผมก็เตรียมธนูมาอย่างที่เห็นนะลูกธนูก็ เตรียมไว้เยอะมากๆนะครับผมพวกใยแมงมุมพวกอะไรพวกนี้เตรียมมาตั้งแต่ เริ่มทำเอาชีวิตรอดอะเนาะก็เตรียมไว้เยอะมากๆเลย ไปเดี๋ยวเราก็จะทำไม่ใช่ดิเดี๋ยวเราจะไปโลกมังกรกันผมก็เอาลูกแก้วมาแล้วลูกแก้วก็คราฟเกินมาเยอะนะ ผมเป็นคนชอบเผื่อนะฮะผมทำเผื่อไว้เยอะๆนะฮะ ส่วนพิกัดบ้านแป๊บหนึ่ง พิกัดบ้านไม่ต้องหรอกมั้ง เราจำได้นะ พิกัดบ้านไม่ต้องหรอกเพราะว่า ถ้าเกิดเราฆ่ามังกรได้อะไรได้ยังไงเราก็ต้องมาโผล่ที่นี่อยู่ดีเนาะ โอเค ไป ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้านะฮะผมเราต้องจากลาบ้านนะฮะ เพื่อไปทำสงครามนะฮะกับพวก มังกรกับ Enderman นะเอามา30อันอาหารจะพอไหมเนาะลุงงี้เอาอย่างอื่นมาด้วย ผมว่าไม่น่าพอแน่เลยว่ะอาหารอ่ะกูตายก่อนแน่เลย ตายกูตายแน่ๆวันนี้กูตายแน่ๆโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรสาเหตุที่ต้องเอาธนูมาด้วยเพราะว่าหนึ่งเลยคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมังกรมัน ใช้ดาบไม่ได้นะผมกับมังกรเนี่ยมันต้องใช้แบบ ธนูนะถึงแบบจะฆ่ามังกรได้เนาะแล้วก็เราต้องยิงขึ้นไปตรงที่มันฮิวอะเนาะถ้าใครจำกันได้แต่ไม่รู้ว่า Enderman มันจะแก่งหรือเปล่านะ เพราะว่า เวอร์ชั่นใหม่เหมือนพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ monster อะไรพวกนี้เหมือนมันจะแก่งไงไม่รู้นะความรู้สึกผมนะเนี่ย ถ้าเกิดใครไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ตามนั้นนะผมแล้วทำไมกูต้องถือดาบอ๋อเขาเรียกว่าป้องกันตัวนะก็จริงๆแถวนี้นะถ้าเกิดผมจะสร้างบ้านสร้างแบบเป็นเมืองฟาร์มใหญ่ๆผมก็อาจจะลามมาถึงตรงนี้นะ แต่ไม่แน่ก็คงไม่ลามมาถึงตรงนี้หรอกเพราะพื้นที่ตรงนั้นมันมีเยอะมากๆเลยนะฮะ ผมอยากได้พื้นที่ที่มันเป็นทะเลด้วยซ้ำนะผมพื้นที่แบบนี้ผมหิวอีกแล้ว เป็นเพราะว่าเราเดินแบบวิ่งเหรอ โอเค อีกนิดเดียวนิดเดียวก็จะถึงแล้ว พยายามเข้า เราจะต้องไปถึงโลกมังกรให้ได้ครับผม ปัญหาคือไอ้ตรงที่จะวางลูกแก้วแหละถ้ากูวางพลาดมานี้มีเฮเลย นะครับผม โอเคไปไปไป รีบไปรีบไป EP นี้จะเป็น EP ที่ผมต้องฆ่ามังกรให้ได้ถ้าฆ่าไม่ได้กูก็จะไม่ไปอีกเลย นะครับผมไปเราจะไปฆ่ามังกรให้ได้ ก็สำหรับใครที่เห็นคลิปผมหรือว่าคลิปผมก็เข้ามาดูกันหน่อยนะดูแทนเรียวไลท์ไปก่อนนะผมมีสาระแน่นอนนะเล่นเอาชีวิตรอดเนี่ยแบบ เล่นแบบเอาชีวิตรอดนะฮะผมบอกไว้เลยถ้าใครอยากจะเล่นบอกไว้เลย นั่นแหละก็ถ้าเกิดสมมุติว่าผมเบื่อเซิร์ฟนี้แล้วอะไรเซิร์ฟนี้แล้วผมก็อาจจะแบบแจก map แจก map นะฮะผม ก็จะเล่น ให้ถึง สักกี่ part ดี100 part ไหม ก็ดีนะผมก็ดี เราใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ทางลงจะเดินไปเดี๋ยวเราจะลงไปเลย ปึ๊บปึ๊บโอ้ยมึนหัวมึนหัว โอเคเราค่อยๆเดินลงไปก็ได้ แต่ว่าเรายังไม่ได้สำรวจไอ เหมืองใต้ดินตรงนี้เลยวะ ตรงเนี้ยคือผมยังไม่ได้สำรวจแถวนั้นเลยเดี๋ยวผมค่อยไป สำรวจนอกรอบดีกว่านะผมหรือไม่ก็ไม่นอกรอบหรอก โอเคแล้วก็ วาง เอา วางดิเฮ้ย อ๋อมันห้ามย่อเหรอ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวห้ามย่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะ อันน่ามาแล้วประตูโลกมังกรสุดยอดไปเลยครับผม เราจะยังไม่เก็บภาพหรอกเนาะโอเคไป แล้วก็ ลุย โลกมังกรโลก DM ครับผมโอ้โหแล้วกูมาโผล่ตรงนี้ดีจังเลยอ่ะ <laughs> ดีจังเลยดีจังเลย โอเคเราใช้น่าจะต้องใช้ pickaxe มั้ง แต่เราหาทางขึ้น มันใช้ pickaxe หรือใช้พลั่ววะ pickaxe เอาแล้วกูกดย่อ โอเค เอาอย่าบอกนะว่ากูอยู่ลึกเลยอะ อยู่ลึกก็ดีนะผมเราจะได้ไม่ต้องตกโลกนะ โลก DN ฮ่าฮ่าฮ่ากูมาถึงโลก DN แล้ว แต่ประเด็นคือเราจะสู้กับมังกรยังไงเท่านั้นแหละอันนั้นคือปัญหา โอเค ก็ถ้าเกิดสมมุติเราโดน Enderman ตบเราก็ลงมาด้านล่างก็ได้นะครับผมแต่ว่าไม่รู้มันจะอยู่ไกลจาก จุดที่เราไปฆ่ามังกรหรือเปล่า หลังคาอยู่นี้หลังคาอยู่นี้ โอเคทางขึ้นทางขึ้น ทางขึ้น ตรงนี้มันสูงกว่า3บล็อกไหม ได้อยู่แล้วมั้ง โอเคไม่รู้มันต้องใช้ pickaxe หรือว่าพลั่วหรือว่าอะไรนะ อีเหี้ยโอ้โหโอ้ Enderman Enderman ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เขาบอกว่าห้ามมอง Enderman ใช่ไหม เราต้องพยายามเดินก้มหน้าเอาไว้ โอเคเดินก้มหน้าเดินก้มหน้า โอเคเราก็ ขอสร้างหอหลบภัย ไว้ตรงไหนตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคหอหลบภัย โอเคแล้วเราจะเล็งไป Enderman เราต้องระวัง Enderman นะเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะสูงเข้าไว้มองสูงนะฮะมองสูงหรือมองต่ำก็ได้เขาบอก โอเคเรามองสูงเข้าไว้นะ ไปเดี๋ยวเราจะ หิวอีกแล้ว ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วย โอเคเราจะยิงไป ขอให้ถึงเถอะ โอ้ยไม่ถึงอะ ถึงปะ ถึงดินั่นระดับแล้ว เอา โอเคเราจะยิงไป เรียบร้อยดับอีกหนึ่งครับผม โอ้มีเสาในอีกแล้ว เราต้องไปตรงกลางเราจะทำลายเสา แต่เราจะไม่ไปตรงกลางเพราะมันอันตรายเกินไปเสี่ยงเจอ Enderman ฮ่าฮ่าร้องเพลงอะไรของกูวะเนี่ย โอเคครับผมเราจะเดินไปเรื่อยพยายามอย่า ก้มหน้าไว้ก้มหน้าก้มหน้า ก้มหน้าเราเงยหน้าไว้ก็ได้อะเงยกูเงยกูเงยก็ได้ กูเดินอ้อมเสาพยายาม อย่าไอ้นี่พวก Enderman นะอย่ามอง Enderman นะครับผมมาเราจะ ยิง เอ้า มันเข้าไหม เอาอันนั้นดีกว่า เอาไม่ถึงว่ะ อาจจะหัวร้อนหน่อย แต่ว่าถ้าทำสำเร็จถึงอะนะขอร้อง โอ้โหอะไรวะ โอ้ยผมก็ไม่อยากตัดคลิปเนาะกลัวคนดูจะหาว่าผมโกงอยากเล่นนี่ดูสดๆเนี่ย มันไม่ถึงนี่ว่า เอา สรุปกูดิง โอ้โห Enderman อยู่ตรงหน้ากูเลยอ๋อได้แล้วได้แล้ว เข้าใจหลักการแล้ว Enderman อย่านะขอร้องนะอย่ายุ่งนะขอร้องนะ ขอตัดคลิปได้ไหมอะผมไม่อยาก ไอ้นี่ เดี๋ยวเวลามันจะนานเกิน ชิบหาย Enderman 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 เล่น Enderman เล่น หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน Enderman อย่านะ Enderman อย่านะ อย่านะอย่านะ อย่าโอ้โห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 ไอแมนไอแมน อะไรไอแมน โอ้โหอันตรายนะครับผมโอเค โอ้โห โอ้โห อะไรฮะไอแมนเหรอ อะไรอะไรอะไร ตายยัง มึงอยู่ด้านล่างใช่ไหม หรือมันวาร์ปไปแล้ว มึงอยู่ไหนให้แมนหรือมึงตายแล้ว โอเคมันน่าจะตายแล้วล่ะ กูเผลอไปมองหน้ามึงชิบหาย อ่ะผมขอตัดคลิปไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ Enderman แป๊บหนึ่ง โอเคครับมาแล้วเรามาจัดการกับลูกสุดท้ายกัน โดนเถอะนะ โอเคโดนแล้วมา ที่เหลือก็เหลือแค่ Ender Dragon เอ้ย Enderman Enderman อย่าตบกูอย่าตบกู อย่าตบเข้าใจป่ะ ก็ไม่ใช่คนอีสานนะแต่ว่าฟังภาษาอีสานบ่อย เอ้ยไอแมนไอแมน ไอแมนน่ากลัวว่ะ ไม่อยากมองตาไอแมนเลย พยายามมองสูงไว้เนี่ย ไอ้นั่นมันอยู่ไหนวะ บอกนะว่าอยู่หลังกูอะ ไอ้นี่อยู่ไหนออกมา เอามาเถอะนะขอร้อง อีเหี้ย อะไรนักหนาวะเนี่ย อะไรนักหนาฮะ ฮะ อะไรนักหนา อะไรนักหนาโอ้ได้ Ender Pearl ขอบคุณ อยู่ไหน เล็งอย่างนี้แม่งเล็งยากว่ะ โอเคเราก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้อะไรเนี่ยโอ้ติดพิษติดพิษติดพิษ โอ้ยผมขอจัดการกับมังกรให้ได้ก่อนตอนเนี้ย ยิงมังกรไม่โดนเลยโอเค ตัดคลิปดีกว่าตัดคลิปไปหน่อยนะฮะ โอเค ข้าวก่อนไปเดี๋ยวเราหิวเลือดเดี๋ยวผมขอตัดคลิปดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน10 กว่านาทีเนี่ย โอเคครับเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นเองอะมังกรจะตายแล้ว โอเคอีกนิดเดียว อะไรเนี่ย มึงอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะอะไรกันเนี่ยฮะ บังโอ้ยมาบัง ไอ้ กูจะฆ่าได้อยู่แล้ว หลบไปมึงหลบไป ใหญ่กูสร้างโจทย์ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ปึ๊บ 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 โอ้ยกูจะฆ่ามังกรได้อยู่แล้ว ยุ่งอะไร กูดึงดูด Enderman เหรอเนี่ย เอ้ยเราก็ลืมถังน้ำ Enderman มันกลัวน้ำ เออได้ละ มีอีกไหมเนี่ยมีอีกไหม Enderman เอาได้แล้ว โอเค ได้แล้ว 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 ตาย โอเคครับ ได้แล้วครับผม เราจะยังไม่กลับนะ เราจะเอาไอ้นี่ยังไงดีเนี่ย ต่อบล็อกขึ้นไปเหรอ หรือว่าเราปล่อยไว้อย่างนี้ ปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้มั้ง แป๊บนึงไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องเอากลับด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ โคตรกาก โคตรกากเลย บอล เอ๊ะ ดิน มังกร ไอ้มังกร ไอ้มังกร มังกร อ้าว อ้าว What? What the fuck? โอเค งั้นเรากลับเลย เอาลืม เราก็ลืมกลับ เราลืมเก็บเลเวล อ่ะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็เราได้ปราบมังกรเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับผมก็โอเค ปราบมังกรมาได้แล้ว โอเค ก็ไข่มังกรอยู่ไหนวะ หรือเราได้แล้ว เกมบั๊กอีกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอเค บ๊ายบายไปละ